ไปฮิวฮิวฮิว โคลาลาละไอ้นี่มันคีวิน ปิดพัดลมแป๊บเสียงดังเกินร้อย ถือว่าก็ปรับง่ายขึ้นกูจะกดชี้แม่งแกล้ง เอาคลิปยีน่าไปแล้ววันนี้ ยีน่าโลกเขียว พลังเกินร้อย ชื่อคลิปคลิปหอกอย่าว่าวิกอบชื่อคลิปจางงูหยอกหยอกหยอก อะไรเนี่ยฟอเรนติโนอีกแล้ว เชื่อกูไหมว่ากูเจอฟอเรนติโนกับลิงเยอะแค่ไหน แรง มันลิงเกลือเลย ตั้งแต่ลิงไฟยันลิงซับอะ ลิงป่ากูเจอน้อยมากเจอแค่ในโหมดทั่วไปนี่แหละไอ้ลิงซับเนี่ยเจอเยอะ ไม่ใช่ฝั่งศัตรูนะลิงซับอย่างโหดฝั่งกูลิงซับอย่างกาก skin เนี่ยตั้งนานแล้วนะ มันเป็น skin Battle Pass ใช่ไหม เออใช่แหละ ไอดีลองกูมีนะเพราะไอดีลองกูนั่นนะ สุ่มจากกล่อง3ดาวได้ ใครไม่เชื่อกูจะไปเติมไอดีที่มีฟอร์จิโนหยอกหยอก โอ้ยโอ้ยเน็ต ping เน็ต ping ขั้นสูงสุดเห็นอะไรไหม <laughs> ทุบป้อม เมื่อกี้เน็ตเกี่ยวนะทำไมมัน ping วะเมื่อกี้วัด ป้อมพีสิง กูจะดักพุ่มฟอร์จิโน เพราะผมก็เป็นตัวที่แบบสามารถสู้กับฟอร์จิโนไหว แต่มึงต้องฆ่าเราไว้นะตัวเนี้ย กูรู้ว่ามันคิดอะไร รอกูสีแป๊บหนึ่ง อีกนานนะเฮียรอแป๊บหนึ่งนี่ไง ครึ่งหลอดแลกกันนะ ไอ้เฮียนี่ฟอร์จิโนแม่งมือสองก็โหดละ กูดักพุ่มอ่ะคาทุ่ม โอเคสวยได้ นั่นดะ ดีแล้วผมเคยเอายีน่าไปสู้กับฟอร์จิโนโรตันนะเป็นยังไงอะ ถือว่าผมก็สู้กับฟอร์จิโนโรตันที่อยู่นิดหนึ่ง แต่ กูสู้ตอนเกมไม่ได้เลยแบบเมื่อกี้ นี่ต้นเกมไง กูขอเวลสี่หน่อยครับพี่ ขอหน่อยตัวนี้ ขอดูดเวล พวกกูต้องการสีมากฟอร์จิโนเพราะยีน่าใครก็รู้ใช่ไหมว่ามันเก่งตอนเวลสี่เอ้ย มาดิออกมาหน่อยฟอร์จิโน กูพร้อมมันลำยัดหน้ามึงละ โอเคยังไม่สี ฮะคาฟินี่กุงมา ในการโกจีไอการได้สายจองกงในการได้สีกัน ขาทุ่ม เลยฟอร์จิโนกับได้แล้วหนึ่ง ไอ้เหี้ยคลิปก็รู้เยอะเกิน คลิปรู้เยอะเป็นเหตุอ่ะ โอเคตัวที่สอง เป็นการกดฟอร์เรนที่มันอยู่นิดหนึ่ง และฟอร์เรนไม่ได้ถึง 1,000 ฟอร์เรนโซแซด ใส่ชาร์จไอ้เหี้ยใส่ชาร์จเกรดเอ โอ้ย แป๊บนะ เดี๋ยวเราไม่นี่กูฝืนเล่นนะเนี่ย อ๋อเบ็ดละหนึ่งอ๋อ ให้กูเล่นดีๆหน่อยก็ได้นะ นี่เน็ตปลิงเกมมิ่ง โอ้ยชิบหาย อุ้ยกูลำไม่ได้เน็ตปลิง142 ขึ้นโคตรเยอะไอ้เหี้ยเน็ตปลิง เซอร์ฟิสไปสกัดหน่อยดิ แต่จริงกูสู้ไหวนะเมื่อกี้ท่านเน็ตไม่ปิงแต่เน็ตมันลอยเมื่อกี้ เน็ตลอยเป็นเหตุ เซฟิสกับลิงกูว่าเซฟิสมันชนะลิงนิดหนึ่งนะ ถ้าเป็นเซฟิสเล่นเป็นนะ กูนี่ละท้อเลย คาเมคาเมห้า คาเมคาเมห้า กับตายเลยอุตส่าห์คาเมคาเมห้าสาชาร์จอะไรนะฟิกเกิน นั่นนะแต่จริงๆอันนั้นนะ หนีไม่ทันนะ3-2-0 สกอร์ถือว่า เชี่ย ตาม นี่รู้ไหมนี่กู3ตัวนี่กูได้จากฟอร์จิโน่หมดเลยนะ ยังมีสักตัวไหมที่กูได้จากเจ้าอื่น ทุเรนไม่เกี่ยวกับตายฆ่าไม่ทันเพราะมันโดนทันเดอร์เบิร์ดมันก่อน โอ้โหหาย มันฟอร์เรนกูหายฟอร์เรนฝั่งนู้นหาย ร้องไอ้เหี้ย กันป้อมเนาะลิงอยู่ไหน โอเคลิงอยู่บนเลนกลาง ได้ว่าพุ่งเต็มตัวสินะ เฮ้ยเดี๋ยวแพ้ไฟแพ้ไฟ ได้บนแพ้ไฟเหรอ เจอ แพ้ไฟ แต่ตัวนี้เป็นตัวที่แบบเก่งเรื่องการเคาน์เตอร์มากไม่ได้เก่งเคาน์เตอร์ธรรมดา เก่งเคาน์เตอร์แบบ hardcore มานี่ ผมไม่มีตัวละครยีน่าแต่ผมก็ฝึกเล่นนะ มึงดูกูเล่นแต่ละรอบดิ เห็นเลือดยีน่านั่นไหมเห็นเลือดไอ้ นั่นไหมลิงเมื่อกี้ ร้องไอสัตว์ร้องไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างกำแพง กูไปแล้วป้า ขทุ่ม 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 ไม่โดนกูไปแล้วบาย ข้ามไม่ข้ามไม่ห้าไม่โดน มันจะเป็นตรงโอ้ยชิบหายละ <laughs> เลือดกูน้อยอะ530 CC1 โอ้สกอร์ฟอร์เรน กูชอบ CC1 ฮะ ถ้าเงินแล้วก็พอๆกันไอ้ตัวนี้คือถือว่าแบบ ถือว่าสูสีแต่คนส่วนใหญ่ไม่จะไป แต่ตนแต่ฟอร์เรนมันจะไปสูสีกับบาเลนมากกว่า ถ้าเลนตีไว้นี่ก็ชิบหายอะฟอร์เรนอะ เดี๋ยวต้องเป็นอาเลนตีไวใส่ถึงนั้นนั่นแหละถึงจะแบบอยู่ได้นาน เพราะฟอร์เรนก็เป็น damage ขาวใช่ไหม แต่สำหรับผมนะฟอร์เรนสายถ้าเป็นแบบอาเลนสายถึงตีไวอะ ออกฟอร์เคดกับไอเนี้ยฟอร์เคดกับ อะไรวะ กับกอเขียวอะนั่นแหละ เป็นสองชิ้นที่ไม่ควรมีอยู่ในฟอร์เรน ในอะไรวะในอันแบบอาเลนตีไวเฮ้ยกูจำเป็นกูชอบ เรียกสลับกันวะเนี่ย พูดตามตรงนะคลิปนี้ไม่มีแนวทางการเล่นยีน่าหรอก ก็เห็นโลพวก ก็เห็นโลกูยังล่ะ โลแม่งอย่างเชี่ยแพ้ไฟรอบสอง มึงก็เข้าไฟเกินนะฟอเรนจิโนไหลฟอเรนจิโนไหลเป็นเหตุอะ ว่าทำไมแพ้ไฟ ข้ามไม่ข้ามไม่ห้า ข้ามไม่ข้ามไม่ห้า อ๋อแลกป้อมดิ เอาอยู่ไหนครับพี่ ชิบหายแล้ว แล้วกูแป๊บทุเรน มาข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้าข้างหน้านั่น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  ขาทุ่มโอ้โห มันแข็งทันนะ เรานี้ดีกว่า Shield of the Lord Shield of Lord Shield of the Lord เอานี่ละ เดี๋ยวโล่ฟ้าแหละกูจะเรียกว่า โล่ฟ้าเรียกง่ายกว่า Shield of Lord the Lord อีก เอือก กิลเดอร์ซับถือว่าแพทนี้มันก็มาแรง แต่มาแรงในสายเวนะ ไม่ใช่สายถึก ถึกนี่กูไม่เจอเลย กูเจอแต่แบบ damage อะ <laughs> เวทอะ นั่นแหละ ปล่อยล่างไปอยู่สองตัว มานี่ลิง มาสู้กับจีฉันค่ะ หนึ่งสาม ใครมาอีกอ่ะ โอ้ยไม่ถึง ถอยถอยถอย เยอะเกินนะ ไม่เยอะธรรมดานะสี่ตัว เฮ้ยแกรกดูด ดูดวิญญาณ ยิน เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น อันนี้เติมเวทพาส คาฟินี่มันก็แบบ สำหรับผมนะคาฟินี่แผ่นนี้มันเลยจะเล่นยากเว้ย แผ่นที่แล้วถือว่าเป็นม้ามืดเรื่อง carry จริง แต่แผ่นนี้ไม่ใช่ม้ามืดอีกต่อไป แต่ตอนนี้มันกลายเป็น carry ที่แบบ ไม่เล่นง่ายเหมือนเมื่อก่อนอะเมื่อก่อนแบบ ถึงระยะนี้เว้ย นี่ไงเห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม เอ้า flicker ฟรี กูไปแล้ว bye <laughs> เจ็บ flicker เลยเมื่อกี้เลยฟอร์เรนมาตาย แกลกมันเอาอะไรมาวะที่ เดี๋ยว สำหรับผมนะแกลกเอาเดินถ้าแกลกแบบเกมนำเว้ยเดินวะถ้าแกลกเดินเกมแบบ เงินนำอะ ออกรองเท้าเดินไวก็ได้นะถ้ามึงถือว่าถึงพอ แต่กูแนะนำนะเอารองเท้าไอ้นี่เถอะรองเท้าต้านฐานะเนี่ย ดีกว่าเยอะ เนี่ยไอ้รถฐานะเนี่ย อ่านชื่อแป๊บ เดสกามา เทศกาลเทนโช คนละอย่างละ คนละอย่างตั้งแต่ชื่อละ เทศกาลเทนโชมาจากไหนวะบางใครเออปิ้ว ทำอะไรอะทำอะไรเจ๊เอ๋ตัวเองมาเจ๊ ไม่ถึง เอาเฮ็ด เดี๋ยวชิ้นสุดท้ายตามด้วยดาบแดง ยีน่าที่ผมเล่นไว้จะมาเล่นตามเนี่ย อุ้ยเดี๋ยววันช็อตฟอร์เรนไม่ตาย <coughs> อุ้ยเดี๋ยว อีกสัก มีทุเรนด้วยที่มันแรงแรง แรง กูได้ว่าราเบิร์ดมาละ ออกแทงชิ้นเดียวพอ พอเราจะ9,000ตอนเวล15มั้ง เนี่ยเวล12อยู่ ก็เสียงเปลี่ยนไปไม่ธรรมดา เยอะไหมกูไปฟังหนังฟังเสียงคลิปล่าสุดเว้ย เสียงกูแม่งเปลี่ยนมากเลย ไม่ได้เปลี่ยนธรรมดานะ โคตรของโคตรเปลี่ยน จนกูจำไม่ได้ว่านี่เสียงคลิปกูเปล่าวะ แรกกูฟิกเกอร์ฮะ แก๊ก ดูว่ามึงออกรองเท้าต้านฐานะเธอเชื่อกู แม่งกูเห็นแล้วท้อ อือหือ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  เข้าไม่เข้าไม่ห้า เข้าไม่เข้าไม่ห้า โอ้ โคตรแรงเลยกิวเดอร์ โดนเท่าไหร่วะกูเนี่ยกิวเดอร์เมื่อกี้1,000อ๋อนั่นทันเดอร์เบิร์ด2,000อันนี้ผมต้องเล่นผมจริงๆเว้ยแต่จะฆ่าฟอเรนให้ได้อะ โอเค1,000เวล15แล้วกูจะถึงมือไหมเนี่ยน่าจะไม่ เพราะยังไงชิ้นแบบนี้ก็อันนี้แล้วผมก็ตามด้วยออกเนี่ย ผมว่าจะออก มือหมัดนี่หมัดไฟหรือไม่ก็เนี่ยล็อกชิล กูไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรดีกูเรียกว่าล็อกชิลแทนนะ แม่งหาย ทำอะไรอะเอ้ยทำอะไรอะ พูดตามตรงนะ กลับดีกว่า <laughs> โยมมหาแสงดิ เยอะกลายเป็นคนหิวแสงไปหรอก ตอนนี้ก็ถือว่า น่าจะเลือกไปถึงหมื่นแน่น่าจะสักประมาณ 9,000 กว่า เห็นไหมถ้าใครเป็นยีน่าช้ำๆไว้แม่ง15ไหวอะแต่กูไม่ไหว มันน่าจะพิมพ์กับเพื่อนอยู่มั้ง หรืออะไรไม่รู้ เราถอยดีกว่า ไอ้เหี้ยนี่มันเล่นพุ่มไม่ได้ ไม่ตัว ไม่ตัว ไปแล้วบาย อาสโล พร้อมสวนนะครับ ไอ้ยูยู มาดิกูหนีอะ ไม่โดนหรอกไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะ ลิง อย่ามา โอเคไม่มา นี่ทัน ลิงอยู่กลางอะ กูสวดฟอร์เรนซับแม่งเกือบเดสมอนเลย ฟอร์เรนเจอทีมมันก็มีแบบ ฟอร์เรนเจอทีมมันก็เจ็บเหมือนกันนะ ฟอร์เรนเอาไปครึ่งโล กูโดนส่วนใหญ่กูจะโดนลูกกระทาบ อุ้ยแม่งเพิ่งมาปั๊บกูโดนเลย โอ้ยอีกรอบสอง อ้าว กูทำเพื่อ <laughs> กูว่างเกินมั้ง ใช้ไม่เล่นแม่ม โอเคเวล15 9,700ตามที่แม่งกูคิดไว้พอดีเลย กูคิดไว้คือ 9,800หรือ 9,900นี่แหละ โอเค สวย บัฟมังกือ แครี่ก็ไม่ไหวไอ้เหี้ย เจอแบบนี้ เพราะแบบมันเป็นตัวที่แรงเว้ย เป็นตัวที่สามารถ one shot ได้หลายตัวอยู่ โดยเฉพาะแคร์พวกตระกูล carry นี่แหละ แม่งโดน one shot ง่ายมาก ก็เมื่อกี้อะ <laughs> เกือบโดน one shot เพราะแบบไม่เล่นในพุ่มไง ถ้าในพุ่มเขาเรียกว่าพุ่มไม้กินคนใช่ไหม สวยจบ คลิปนี้เราขอจบเพียงแค่นี้นะ เดี๋ยวนะ ไปดูสกอร์ก่อน อย่ารีบ อย่ารีบไปคลิป สกอร์กูโคตรแบบ โคตรถอ โคตรแบบอนาถ ไม่อนาถธรรมดานะ โคตรของโคตรอนาถ เป็นสกอร์ที่แม่งไม่สวยงามซะเหลือเกิน เยอะไปกูได้ MVP ได้ไงวะ damage 36บอกแล้วมันแรง MVP แต่สกอร์อะ อยากมากเลย คิวก็ตามเขาอีก เนี่ย damage กูพอๆกับ carry ฝั่งนู้นเลย เราขอกล่าวจบคลิปให้นะครับ bye bye เจ็บคอ